โอ้ยไม่ถึง
โอ้ยต่อยแมวทำได้อย่างไร
แมวดื้อ
นี่อันเนี้ยถึงอุ้ยทำไมไวจังอะ
ถึงนี่แหละอันเนี้ยถึง
ไม่อย่าต่อยแมวดิแมวที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
เอามาทางนั้นไม่น่าอ๋อ
เฮ้ย
กะโหลกนี่ว่ะ
กะโหลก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 
คุณเอก
กะโหลกกะโหลก
แฮกอะ
มากับกูเร็ว
กะโหลก กะโหลกนี่แน่
นั่นแหละมาไปแล้ว
เฮ้ยไอ้นกไอ้นก
ก็โยนลงไปเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนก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 
เฮ้ยนก นก
ๆโอ้โหคุณอ้อแต่รอดไหมน่ะ
เฮ้ย
โดนจิกเปียเวอร์
คุณโอถือ
ต้องต่อยคุณอ้อ
เขาถือไอ้นี่
อะไรวะนะ
เขาถ่วงน้ำหนัก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณนามิคุณนามิ
ไปซะมึงไงนามิ
แม่งไงกูไม่มีที่ถ่วงน้ำหนักเหมือนคุณโอ
เป็นแมวที่โดนนกลาก
โอ้อาม่า
ดันดีกว่า
มา
เออพังกำแพงดีกว่า
เออ
อย่า